กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blue Archive มาแล้ว เซอาที่พวกเรารอคอยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเปลี่ยน หน้าปกก่อนด้วยเราต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนเพื่อเรียก เซอาให้เข้ามานะครับ การจะเรียก เซอาอัญเชิญ เซอานั้น เราก็ต้องมี นิกะ โอเคครับ ผมไม่มีทีนี้ <laughs> ผมไม่มีสมาธิชาสักคนเลยครับเอาเป็นว่า ผมจะอัญเชิญ ยูกะแล้วกันนะครับยูกะน่าจะช่วยได้นะครับอัญเชิญยูกะนะครับยูกะก็น่าจะพาเซียจังมานะครับผม โอเคครับโอ้โห มีตู้เซอากับตู้แล้วก็มีการเปิดฟรี10 ครั้งเอ้ยเปิดฟรี100 โลนะครับ ฟินนะฟินกันไป เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยผมมี 3,600 เพชรนะครับกับอีกก็จะได้ประมาณ40 กว่าโลนะครับไปลุยกันเลย เซอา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 เซ หัวใจดวงเดิมเพิ่มเติมคือเซอามา ไปสุดท้าย
ミレニアムサイエンススクール。
ลุ้นๆกันไป ลุ้นๆกันไป
正義実現委員会。
怪我をされた方はいらっしゃいま。
เฮ้ยผมหลุดเยอะแล้วนะให้ผมมั่งดิ
試練が怖い時。
<coughs> ผมหลุดเยอะแล้วนะเกมนี้
浦和花子です。
คุณต้องให้ผมมั่ง
お会いできて嬉しいです。怪我をされた方はいらっしゃいます。説明や解説が
เซอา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 
怒ってないから。子供扱いしないでください。これでも心は変わらず、みんなのお姉さんですから。
ไม่เป็นไร10 โลแรก ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะทุกคน10 โลแรกถือว่า20 โล จัดไป ฮ่าโอเคไม่มา ฮ่า เละตุมเปะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
เฮ้ย จะเกินไปเปล่า
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
30 โลไป อย่างรวดเร็วครับ เอ้ยมา ไปกันเลยเซอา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 เฮ้ยมาสุดท้ายเขาเป็นที่อะไรเนี่ย
じゃーん、ついにとゲヘナ学園給食。別に協力するつもりはない。
สเลเต็มคอเลยกู เซ
ごきげんよ
อาเซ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 อา
う。あ、小さいからって舐めないで。ごきげんよう。あ、
เซอา
試練が怖いとき。
เซอา
自警団任務の延長ですね。
เซอา
自警団任務の延長ですね。
เซอามาหาพ่อเลยลูกเซอา
もともと私の主はミレニアムそのものだけど、
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
今日だけは先生がご主人様だ。
40ครับ
説明や解説が必要なら私に任せてください。
50ครับ โอ้ยมาเถอะเซอา พ่อรอหนูนานมากเลยลูก เซอาเอ้ยไปแรกเลยเหรอเซอา โอ้ยไอ้จิกา
あれ、迎えに来てくれたっすか？言ってくれたらこっちから向かったの。
少女を美しくするのは化粧ではなく
โอ้เมื่อ
熱情さ。
เซอาไม่นะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะเฮ้ยมาอีกตัว เซอามาเถอะลูก มาเถอะลูก หนูต้องมาได้แล้วเฮ้ยโอ้ยสองตัว เซอาเซอา
小さいからってなめないで。ミレニアムサイエンススク。小さいからってなめないで。
เซอา
キリナ騎士団のセリナです。特別なクリスマスにしましょうね。
ทำไมหนูทำแบบนี้